ชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีทาน ศีล สมาธิ ปกติ เป็นทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่พัฒนาปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอด อยู่ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาอาศัยตัวเอง ประคับประคองตัวเอง ประคับประคองซึ่งกันและกัน ทำให้ความเป็นปกติของรัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม ที่เป็นปกติของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ มากกว่ากิเลสโลภโกรธหลง การดำรงอยู่ของกิเลสอยู่อย่างโลภโกรธหลง หลอกลวงเล่ห์เหลี่ยมยั่วยวนบิดเบือน ไม่ให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ รู้ถึงอานุภาพของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หลอกลวง ว่า BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่มีค่าไม่มีราคา กิเลสมีอานุภาพมากกว่า หลอกลวงให้ทอดทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ กลัวกังวล ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เพื่อให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ รับเอากิเลสเข้าไปอยู่ในตัว เบี่ยงเบนให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ อยู่กับวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นไปตามแผนผัง สำเร็จเวลาของกิเลส ร่วมสร้าง เวลาของกิเลส เป็นเวลา วิบัติ บาปอกุศล เวลาเสื่อมจากธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เวลาหลอกลวงต้มตุ๋น บิดเบือนปิดบังอำพราง ดังปรากฏ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นยุค โลภโกรธหลง ยุคหลอกลวงต้มตุ๋น ปิดบังอำพราง ไม่ให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรับรู้ถึงการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้รู้จักตัวเอง ไม่ให้ รู้ถึงอานุภาพของตัวเอง หลอกลวงให้รับกิเลส ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ อย่างเศร้าหมอง ขาดแคลน องค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ อยู่กันอย่างไม่ปลอดภัย ประมาทในชีวิต ถูกหลอกลวงให้พึ่งระลึก ถึงกิเลส ที่บิดเบือนปิดบังอยู่ตลอด ไม่ให้เป็นตัวของตัวเอง ไม่ให้พึ่งพาอาศัยตัวเอง หลอกลวงให้พึ่งพาอาศัยกิเลส ที่อยู่ในโครงสร้างกทมคอ โครงสร้างเกิดแก่เจ็บ ตาย อยู่กับซาก ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ถูกบังคับให้เกิด แก่ เจ็บตาย เกิดเป็นซาก ของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสหลอกลวงว่าซาก ของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทรัพย์สมบัติเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ล้วนเป็นการหลอกลวงบิดเบือนเล่ห์เหลี่ยมของ กิเลส ที่ทำให้ ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ พึ่งพาอาศัยกิเลส ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ จึงทำให้ แต่ละส่วน ของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ อยู่อย่างโลภโกรธหลง อาฆาตมาตร้าย เบียดเบียนจองเวรไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรมให้กับตัวเอง ให้กับซึ่งกันและกัน ไม่รักตัวเอง ไม่รักซึ่งกันและกัน อยู่อย่างทำลายล้างทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ด้อยค่าราคาของตนเอง เป็นไปตามกระแส ธรรมกิเลส ที่บังคับควบคุมสั่งการอยู่ตลอด เป็นวงจรของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกของธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่หลอกลวงให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ใช้ร่างกายรับเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนกระแสกิเลส จากการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลสทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อไม่ให้รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จึงไม่ได้ทำให้เกิดการสร้างทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดเป็นวิบัติ เป็นของหลอกลวงจากกิเลสว่าเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่แท้จริงแล้วเป็นโครงสร้างกทมคอ ที่กิเลสบังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซาก ของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่มีกิเลสยึดพื้นที่ไหลเวียน เพื่อถ่ายทอดไปยังทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้วงจรเกิดแก่เจ็บตาย มีมากขึ้น เกิดเป็นซากของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเพิ่มมากขึ้น ปิดบังบิดเบือนท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ให้รวบรวมรักษา ซากท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หลอกลวงว่ามีค่ามีราคา มีประโยชน์ต่อชีวิตเป็นอย่างอยู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เรียนรู้ จากธรรมทั้งหมด ปรับปรุงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา นิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจารย์ขนนกยูง ท่านได้นำให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ รู้ถึงตัวตนที่แท้จริง ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นศูนย์กลางเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียดรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมี สัจจะบารมีอธิษฐานบารมี เมตตาบารมีอุเบกขาบารมี เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้รอดปลอดภัย ไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด สร้างประโยชน์ จากธรรมทั้งหมดให้ได้ประโยชน์ร่วมกันทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นที่สุดแห่งธรรม สมบัติBARAMIสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดจากทุกส่วนนิพพานธรรมBARAMIสามสิบทัศนี้ ทำหน้าที่งานอาชีพของตนเองอย่างสมบูรณ์ รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำBARAMIสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ตลอดที่สุดแห่งธรรมBARAMIสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ ร่วมกันต่อจาก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำBARAMIสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นต้นแหล่ง สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคอง ดูแลนิพพานธรรม BARAMIสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้มีตัวตน เที่ยงแท้ สุขสงบร่มเย็น ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงพัฒนาปรับปรุง ทำทุกธรรม ให้เป็นธรรมBARAMIสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆได้ สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำให้พวกเรารับรู้ ถึงศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำBARAMIสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นศูนย์กลางดึงดูดบอกเกิดหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของBARAMIสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดการไหลเวียนกระแสธรรมBARAMIสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครอบคลุม ทุกส่วนนิพพานธรรมBARAMIสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ดำรง ตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กำกับ ควบคุมดูแลประคับประคอง ให้ทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หลุดออกจาก การบังคับควบคุมสั่งการ จากธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ควบคุมกำกับ ให้ทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ รับรู้ ถึงการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ธรรมทุกธรรมที่ไหลเวียน อยู่ในนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ อยู่ในร่างกาย ของทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ เป็นโอกาสของการรวบรวม รักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดจาก การทำหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ เกิดการ ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครอบคลุมนิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ก้าวหน้า อยู่ตลอดเวลา รับรู้ได้ถึงวิกฤต อุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ที่มีมาก เป็นช่วง ของการ พัฒนาปรับปรุง ทำทั้งหมด ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ได้ผล ของการทำงาน หน้าที่ อาชีพ ที่แท้จริงของแต่ละส่วนนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดขึ้นอยู่ ตลอด อย่าง อาจหาญร่าเริงในธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นชาวศิวิไล เป็นกัลยาณมิตรชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างทานศีลสมาธิ เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่ได้จาก การพัฒนาปรับปรุง แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด แผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ให้เกิดเป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดำรงความเป็นปกติ ของรัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ที่นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศที่นี้ คุ้นเคย ดำรงความเป็นปกติอยู่ตลอด ทำให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในธรรมทั้งหมด สร้างประโยชน์ ให้เกิดขึ้นกับทุกๆธรรม เกิดการพัฒนาปรับปรุงทานศีลสมาธิ เพื่อการมีตัวตนเที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยู ท่านได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ประสบความสำเร็จ ในการ รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการเป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นทานศีลสมาธิปกติ ที่ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิด รับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ สร้างโอกาส ของการสร้าง ที่สุดแห่งธรรมสมบัติ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่น เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ให้นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ประสบความสำเร็จ ในการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ ถึง การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พึ่งพาอาศัยตัวเอง หล่อเลี้ยงรักษาตัวเอง ซึ่งกันและกัน ให้มีตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย อยู่เป็นทานศีลสมาธิเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดาย ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญพวกเราได้ ทำหน้าที่ที่แท้จริง ร่วมกันต่อจาก